สวัสดีครับ ผมออฟรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคันนี้เลยครับ มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมครับ เป็น All New DMAX Space Cab 1.9L BLUEPOWER HI-LANDER รถปี 2019 ครับ
Give it to me like.
สำหรับคันนี้นะครับเราขายเพียง 578,000 บาทเท่านั้นนะครับ รับรถเริ่มต้น 23,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับผม รับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ขับฟรี 90 วันครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อกับผมได้ครับ บริการทำสัญญาส่งมอบรถฟรี คันนี้นะครับ เรารับประกันตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุ 100%ครับ ซื้อกับเราไปแล้วตรวจพบยินดีรับคืนแถมค่าเสียเวลา 100,000 บาทกันไปเลย คันนี้มีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมกันกับผมเลยครับ
Give it to me like.
ตัวรถภายนอกนะครับเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหน้าของเขานะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์และก็ไฟสปอตไลท์นะครับกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมครับต้องบอกว่าดูโหดและหล่อมากๆเลยทีเดียวนะครับ รับประกันตัวรถเดิม 100% ครับท่านที่ซื้อคันนี้ไป รับประกันได้เลยว่าเป็นรถที่ไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับดูข้างหน้าของเขาครับสวยมากๆนะครับกระจังหน้าโครเมียมเงาแวบเลยครับ ระบบไฟระบบต่างๆ เราจะเช็คให้ท่านก่อนส่งมอบนะครับ ตรงนี้ท่านมั่นใจได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมใส่ล้อแม็กแต่งนะครับ ยางเราก็จะมีเปลี่ยนให้ท่านด้วยนะครับ4เส้นเลยทีเดียวฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับมาพร้อมกันสาดประตูนะครับแคปทั้งซ้ายขวาเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนด้านหลังครับไฟท้ายจะเป็น LED นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์มากครับ มีโลมีค้ำหลังมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนด้านหลังสวยมากๆครับ ค่าจัดทรงเข้าเรียบร้อย ในคลิปสวยขนาดนี้ครับ ตัวจริงสวยมากๆเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างทั้งสองข้างเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ บันไดข้างเดิมจากโรงงานนะครับ สวยมากครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ 4 สูบเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์เดิม 100% ครับ ไม่เคยมีการปรับเปลี่ยนแผ่นเพจเดิมนะฮะ เราไม่มีการเปลี่ยนเพจ ไม่เคยชนหน้ามาแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ ซื้อรถกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศมั่นใจได้ 100% ครับ ตรวจพบยินดีรับคืนแถมค่าเสียเวลา 100,000 บาทครับ ก่อนส่งมอบเราตรวจเช็คทำความสะอาดและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ท่านด้วยนะครับ เรามีบริการหลังการขายให้ท่านด้วยนะครับ ระยะ 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตรครับ มาดูภายในของเขานะครับ ภายในมาในโทนสีดำนะครับ เปิดแคปได้นะครับตัวนี้นะครับบอกสภาพสมบูรณ์น้องๆมือหนึ่งเลยทีเดียวนะครับโอ้สวยมากๆครับคันนี้นะครับ ภายในกว้างขวางครับ ต้องบอกว่าภายในกว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะครับ สภาพสมบูรณ์แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ ใช้งานมาค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับ สวยจริงๆครับ ตรงพวงมาลัยของเขานะครับ ก็ไม่ลอกไม่ขาดนะครับ มีแอร์แบ็กหนึ่งลูก เครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ระบบแอร์ก็ปกติใช้งานได้ปกติเลยทีเดียวนะครับ ระบบเกียร์เป็น 6 สปีดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ในส่วนของเลขไมล์ครับวิ่งใช้งานมาเพียง 37,275 กิโล รับประกันไมล์เดิมแท้ 100%ครับ สามารถตรวจเช็คได้แน่นอนครับ ในส่วนของตัวเบาะของเขานะครับ มาเป็นเบาะผ้านะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่ขาดไม่ลอกนะครับ ตรงนี้เรามีการทำความสะอาดให้ท่านด้วยนะครับ ท่านที่สนใจ DMAX 1.9L BLUEPOWER HI-LANDER คันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจครับสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0858601499 บันทึกเบอร์จะเป็นไลน์ด้วยนะครับ สามารถชมรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ และหากไม่อยากพลาดรถสวยราคาถูกรับประกันไม่มีอุบัติเหตุอย่าลืมกดติดตามเพจรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมออฟรถยนต์มือสองต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับผมใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ